ก่อนสิไปหน้ามาหลังอิงอรพรโสภาขอกราบคารวะด้วยมือ 10 นิ้ว ยกขึ้นระวางคิวตางธูปเทียนทอง ประนมมือทั้งสองตางดอกประทุมชาติ ขอบูชาพระบาทเห็นงามยิ่งนัก ให้มองเห็นประจักษ์ 108 ประการ ขอตั้งจิตอธิษฐานกราบนมัสการคุณพระรัตนตรัยแก้วอันประเสริฐ องค์พระผู้เป็นเลิศคือพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ไหว้ได้เบิดตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสากลพิภพ ผู้ข้าขอย่อมือนบคุณปู่คุณตา คุณย่าคุณยาย คุณป้าคุณลุงคุณสูงและคุณต่ำ พี่น้องน้อยหนุ่มสูงต่ำ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำ อีพ่ออีแม่ชาวหนองจานเบิดสุผู้สุคนเด้อผู้ข้า ไหว้นี่ไหว้เพื่อหยังว่าติแม่จ๋า ไหว้เพื่อความเมตตาเมตสงสาร ไหว้เพื่อความสลังพังพาด หาลางเทื่ออิงอรหลงลำผิดหรือสลังพังพาดในมื้อนี้ หวังว่าพ่อหวังว่าแม่สิให้ความอภัยเนาะแม่เนาะ ลำลางมื้อก็ลำดีคือจั่งหมอลำโชคชัยว่านั่นล่ะ ลำลางมื้อลำบ่ดีก็หากมีคือกัน แต่ว่ามื้อนี้ออกตนออกโตไว้สักวัน ได้มาพ้อหมอลำดังหมอลำซาหมอลำลือได้เนี่ย ขึ้นฮ้านมากะสีตื่นๆอยู่เด้ ได้ยินแต่ว่าค่ายดาวเหนือ ดาวเหนือ โชคชัยนี่คักกว่าหมู่ล่ะว่าซั่นว่า ลูกศิษย์อีพ่อสังวาลย์ คืออีพ่อเบิดซุแนว คือฮอดบาดย่าง คือฮอดบาดหัว ผู้ใดกะซาซะเด้เดี๋ยวนี้ เพิ่นซา แต่ว่ามาฮอดแล้วก็คือจั่งเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะ เบิดดาวเหนือนั่นมันเจ้าล่ะคักกว่าหมู่ ว่าแม่นอีพ่อเอาโลด ขอบคุณเด้อทีมงานมื้อนี้โรงทานก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ ฉะนั้นแล้วการร้องการลำมื้อนี้ก็บ่ขอรับรองห้องโตดอกแม่ และเพิ่นจะว่าลำลางมื้อกะไคแน่ พอไปดอกอีแม่ ลำลำนี้กะไคแน่ พอไป หากเสียงใสไพเราะ ผู้ฟังกะนำทาง ลำละมื้อเสียงกลางแคนบ่ถือ ฮอดมื้อเช้าเอ้ยไทยบ้านเอ้ย ฮอดบ่ทาง ฉะนั้นแล้วการร้องการลำมื้อนี้อิงอรเปรียบใส่แล้วคือจั่งหยังว่าติคุณโชคชัย เปรียบใส่แล้วคือจั่งกับคนทุกข์กับคนมี เพิ่นว่าคนทุกข์นี่บ่ว่าแต่สิมีปืน แม่นสิยืนบนหอกะบ่มีคนย้าน เพิ่นว่าคนรวยนั้นไปไสมา มันกะพอ แม่นสิใส่ใส่เก ก็ยังเหลื่อมมากกว่าเขา อุปมาประมาณแล้วคือจั่งคนผู้ฮ้ายอยากขี่รถมอเตอร์ไซค์ เหลียวไกลๆรถคือเล็ง คือเอง นั่งต่อซาแบงลม คือดังคนนกหัว ล้านอยากตัดจอนขนำเพิ่น แต่ว่าล้านก็บ่แม่นล้านบ้านหนองจานดอกว่า หัวล้านทางโคกโพไซทางบ้านอิงอรพู้นดอก ล้านทางหนองจานนี่แม่นล้านสิเป็นเศรษฐีเงินล้าน ล้านฮ่างล้านมี แต่ว่ามันมีข้อเด้ ข่อยได้ยินซาบ้านข่อยทุกหัว หัวล้านๆ มันมีแนวเป็น มันมีแนวพาเป็น ยามมื้อคืนลาวก็นอนนำเมียแม่นบ่ล่ะ เอามือไปงุ้มของเมียไว้ งุ้มแล้วบัดนี้เอามือมาเสยผมซะเนี่ย เสยดูต่อดูมันก็แพ้สารเคมี มันก็เลยหล่นไปเรื่อยๆ เลยหัวล้านจะเด้อ ทางบ้านข่อยพู้นดอก แต่ทางบ้านนี่ อันนี้ก็หัวล้านติพ่อ อันนี้แม่นแพ้สารเคมีบ่เนี่ย <laughs> คือนังคนหัวล้านอยากตัดจอนขนำเพิ่น มันหากสูนนอเธอ นอเธอ คือควายตัวแมงใส่อาดบ่นอนาย โอ้ย โอ้ย ละนา